ประสบการณ์ด้วยมีแขกรับเชิญด้วย ทุกท่านจำคุณโอได้ไหมคะคุณโอที่ป่วยเป็นโควิดอยู่โรงพยาบาลอยู่แถวดอนเมืองวันนั้นได้โพสต์ขึ้นมาใน Open Chat ในกลุ่มใหญ่ของพวกเรา หนึ่งพันสี่ร้อย ราย หนึ่ง สี่พันสี่ร้อย คนคุณโอบอกว่า ถ้าไม่ตายเสียก่อน ก็จะสั่งเมอร์ลิสกินโอ้โหแบบ เชื่อไหมบาดใจมากเลย เราเราเราบาดปุ๊บเลยเรารีบทักเลยบอกว่าใครแนะนำมาคะคือเราแบบ พี่ดาวก็รีบเข้ามาคุณตาก็รีบเข้ามาคือแบบตกใจอ่ะ บอกอยากกินเมอร์ลิสมากเลยนะคะ แล้วนะคะพี่ดาวก็ประสานงานไปที่ ซี อี โอ ค่ะ ซี อี โอ ก็สั่งมาให้หนึ่งลังค่ะพี่ดาวก็ประสานงานไปที่วินมอเตอร์ไซค์ขับไปให้เลยค่ะ อ่ะ นะคะเอาไปให้คุณโอที่โรงพยาบาลเลยวันนั้นเลยไม่ถึงชั่วโมงคุณโอได้กินน้ำเลยจากที่แค่โพสเดียวนะหนึ่งลังเลย แล้ววันนี้นะคะคุณโอกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้คุณโอก็เลยมาแชร์ให้พวกเราฟังค่ะว่า เป็นยังไงคุณโออยู่ในห้องไหมคะ
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงใสเลยเห็นไหมทุกคนนะเรามาฟังคุณโอแชร์ให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไงเรียนเชิญค่ะคุณโอค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณคุณคุณชาญมากค่ะเอ่อแล้วก็ขอสวัสดีเอ่อ สมาชิกชาวเมอริสทุกทุกท่านนะคะ ใช่ค่ะดิฉันเอ่อคุณโอที่ได้โพสต์ลงไปในกลุ่มวันนั้นที่ว่า ตัวเองแบบว่าเอ่อแย่แล้วหมายถึงว่า คือรู้เลยแบบว่าอยากอยากแบบอยากทานน้ำเมอริสมากก็คือจะทำยังไงหรือโพสต์ลงไป แล้วก็ได้ได้ความกรุณาจากคุณดาวนะคะ จาก ซี อี โอ จากบริษัทก็ส่งให้เลยนะคะ แต่แต่ก่อนที่ที่จะที่จะได้ได้น้ำเมอริสเนี่ย ก็จะแชร์ว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ตัวดิฉันเนี่ย เอ่อป่วยเป็นโควิด ในขณะที่จริงๆแล้วก็คือว่าได้ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ ได้ฉีดวัคซีน
อืม
ได้ฉีดวัคซีนชิโนแวคครบแล้วสองเข็ม ฉีดเมื่อเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนา
อืม
แล้วก็ก็หลังจากนั้นก็ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ได้ไป ไปไหนอะไรเท่าไหร่ พยายามระวังตัวเอง เอ่อจะไปก็ต้องมีแมสสองชั้น มี face shield แล้วก็มีมีสเปรย์แอลกอฮอล์จะซื้ออะไรนี่จะฉีด จะฉีดเงินฉีดของ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไปติดตรงไหน ไปติดตรงตลาดในที่แฟชั่นไอแลนด์หรอหรืออะไร เพราะว่าก็จะจะเดินอยู่แค่แค่แค่นั้นเองนะคะ แต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไร แต่พอรู้ว่าตัวเองติดเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ที่ที่ที่คุณชันได้ยินเสียงก็คือวันนั้นเนี่ยเสียงจะแย่กว่านี้มากเลยนะคะ คือคือพูดไม่ได้เลย คือแบบไม่ไม่แบบ แบบแย่เลยอะค่ะ แล้วก็วันวันที่ยี่สิบสามที่ไปสมอเอ่อไปสมอบที่โรงพยาบาลหมอก็หาไม่เจอ แล้วก็พยาบาลหาไม่เจอ พอหมอมาตรวจอาการใหม่อีกก็ก็ถึงหมอก็มาสวอปเองมาถูแบบ แทงแทงจมูกจนแบบน้ำตาเล็ดนะคะ เวลาแต่ก็จะบอกสมาชิกทุกท่านนะคะเวลาที่เราไปสวอปอะพยายามให้เข้าไปให้ลึกที่สุดนะคะเพราะว่า เชื้อมันหลบในไอ้ตัวไอ้ตัวเดลต้าเนี่ยแล้วมันมีอะไรอีกหลายพันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย หมอบอกว่าก็ก็ไม่สามารถจะจะบอกได้ว่าเราเนี่ยดิฉันเนี่ยติดสายพันธุ์ไหนก็ยังงงอยู่นะคะเพราะว่ามันมันมี มันมีอะไรเข้ามาตัวเก่าตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือว่าเรามีเชื้อโควิดในตัววันนั้น ก็คือเขาก็เลยรู้ว่าเป็นโควิดก็เข้านอนโรงพยาบาล ก่อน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 ที่จะเข้าโรงพยาบาลก็คือก็มีอาการของโควิดนะคะเป็นไข้เป็นไข้แล้วก็ ไอน้ำมูกเบื่ออาหารท้องเสียทุกอย่างแล้วค่ะแต่ไม่ถึงขนาดที่จะแบบว่าเชื้อมันยังไม่ได้เหมือนขนาดที่แบบ จะจะจะลงปอดนะคะแต่แค่แค่ตรงนั้นเราก็รู้เลยว่าเราก็คือไม่ธรรมดา แล้วก็ก็ถึงได้พอเช็คว่าเป็นเป็นโควิดก็คือได้เข้าไปในห้องไปในตึกที่รักษาโควิด แล้วก็อยู่อยู่โรงพยาบาลก็คือหมอก็ให้น้ำเกลือให้ยาปฏิชีวนะเอ่อ ให้น้ำเกลือให้ยาปอด แล้วก็เอ็กซเรย์ตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรวจออกซิเจนมันจะมีที่ตรวจออกซิเจนใช่ไหมคะตัวเองตอนนั้นรู้ว่า เอ่อออกซิเจนน้อย มีแค่เก้าสิบประมาณเก้าสิบนิดๆเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเองนะคะที่ตรวจ อยู่โรงพยาบาลสามวันก็เหมือนแบบมัน มันรู้สึกเรารู้สึกเราก็รู้สึกแบบมัน ก็คือหมอเขาคงรักษาตามอาการ ก็กินเอ่อยาพาวิลาเวียที่หมอให้กิน
ค่ะ
วันละแปดเม็ดนะคะ
โอ้
เช้า
วันละแปดเม็ดอืม
เช้าสี่ใช่ค่ะเช้าสี่เย็นสี่ กินนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็นั่นแหละค่ะแล้วก็อยู่ได้อยู่อยู่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็เราก็ต้องอยู่กับ ผู้ป่วยวันนั้นที่อยู่ที่โรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน ในในตึกในตึกนั้นนะชั้นหกจะมีผู้ป่วยที่เป็นหญิงนะคะเป็นผู้สูงสูงอายุอายุเลยเนี่ยดิฉันอายุห้าสิบเก้านะคะก็จะมีแบบ ตอนนั้นน่ะน่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบเตียงนะคะ ที่ป่วยอ่ะ
อืม
เราก็รู้สึกก็ไม่ไม่ค่อยก็ก็ก็แย่นะคะ แล้วก็ดูดูในไลน์ก็ไม่ว่างใช่ไหมคะแล้วก็ได้แต่ดูมือถือดูไลน์ แล้วก็ได้เข้ามาดูในไลน์กลุ่มแล้วก็นึกคือคือตัวดิฉันอะ กินน้ำมะลิอยู่แล้วตั้งแต่เปิดตัวเป็นสมาชิกรหัสเก้าสามสองเลยค่ะแต่ว่าหยุด
อืม
หยุดสั่งไปพักนึงแล้วก็เพราะว่าเพราะว่าไปตรงนู้นไปตรงนี้แต่โดยความรู้สึกแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำมะลิเป็นน้ำที่ดีมาก
ค่ะ
นะคะเป็นน้ำที่แบบว่าเป็นเป็นน้ำอะคาไลน์เป็นน้ำด่างที่มีค่าค่า พี เอช แบบ เก้าจุดห้า ที่แบบมันดีกับร่างกาย มากๆเรารู้อยู่แล้วนะคะแต่ก็ช่วงหนึ่งที่ที่ไม่ได้ทานแต่พอมามาไล่ดูกลุ่มมาเจอแล้วก็อ๋อ
ค่ะ
ถึงได้โพสต์ลงไปนะคะ คุณชันถึงได้โพสต์ลงไปว่าแต่หลังจากที่อยู่โรงพยาบาลแล้วประมาณสี่วันนะคะตัวเองก็ยัง
อืม
ยังรู้สึกแย่นะคะ นั่นแหละถึงถึงถึงทางบริษัทถึงทางคุณดาว
อืม แล้ว แล้วแล้วทีนี้แล้วพอทานทานเมลิสไปกี่ขวดคะดีขึ้นค่ะ
วันวันที่ได้มาได้มาตอนเย็นนะคะได้ขอขอขอไปตอนบ่ายได้มาตอนเย็นเลยขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงได้ได้มาปุ๊บคือแบบขั้นตอนของทางโรงพยาบาลเขาก็กว่าจะได้มาก็เกือบค่ำนะคะที่ที่คุณดาวโทรมาถามอ่าก็ก็ทานเลยอันนั้นก็ทานอัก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 เลยค่ะแบบว่าสามขวดหมายถึงว่าทานไปขวดแล้วก็ทานภายในก่อนก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะนอน
อืม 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 ค่ะ
ก็คือบอกได้เลยว่าเราเรารู้สึก เราการที่เราดื่มน้ำทีแล้วเรารู้เลยว่ามันสดชื่นมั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 นทานแล้วมันมันรู้สึกดี มันรู้สึกสดชื่นแล้วมันก็แบบว่า ซึมแบบเข้าเป็นแบบเข้าไปแบบ รู้เรารู้สึกได้นะคะแล้วแล้วก็ปัสสาวะออกมานะคะแบบถ้าเผื่อเราไม่ได้ทานเมล็ดนะทานน้ำปกติก็ปัสสาวะกระปิดกระปอยแต่พอทานเมล็ดปัสสาวะนี่แบบเหมือนเปิดน้ำเป็นท่อเลยคือความรู้สึกเราเหมือนเราโดนคลีนคุณชันเข้าใจไหมคะ
อืม อืม อืม
คือมันเหมือนโดนเราเราได้คลีนสิ่งไม่ดีแบบในร่างกายสารพิษอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเราเรามีความรู้สึกเฮ้ยแบบ
ค่ะ
เฮ้ยมันมันมันคลีนมาก แล้วเราแบบพอเช้าพอเช้าขึ้นมาก็ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะรู้สึกดีขึ้น
อืม
แล้วเราก็เริ่มทานแล้วหลังจากนั้นก็ทานทานเอ่อสามสามสามขวดสี่ขวดเลยนะคะต่อวันเพราะว่าคุณดาว
ค่ะ
ให้มา ให้มาให้มาลังหนึ่งใช่ไหมคะก็ทานเลยแบบทานเลยนะคะแล้วก็เช็คออกซิเจนจากที่แต่ที่เช็คออกซิเจนในเลือดมีแค่เก้าสิบเก้าสิบเริ่มทานวันที่สองเริ่มมีเก้าสิบสี่นะคะเก้าสิบห้า
ค่ะ ค่ะ อืม
มีมีออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้นมา แล้วก็แล้วก็แต่แล้วก็แบบแล้วก็เออแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกไม่งงละเริ่มแบบธรรมดาจะงงงจะเดินเข้าห้องน้ำจนเหมือนตัวลอยๆปากแห้งคอแห้งกินอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ารับรสมันมันรับไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าคนที่เป็นโควิดเนี่ย แต่พอได้ทานทานน้ำเลือดไปสองวันนะคะรู้สึกตัวเองดีขึ้น
ค่ะ อืม
รู้สึกเดินแบบเออรู้สึกแบบแบบแบบรู้สึกเฟสขึ้นเริ่มทานข้าวได้นะคะเริ่มทานข้าวได้
อืม
แล้วก็ หลังจากที่ที่นั่นก็จะตรวจออกซิเจนออกซิเจนก็เริ่มมีขึ้นมาเก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเพราะว่าทางโรงพยาบาลให้เราเช็คโรงพยาบาลพยาบาลหมอไม่เจอหมอไม่เจอพยาบาลเลยเขาไม่เข้ามาเลยนะเขาจะเขาจะแค่ speak phone เข้ามาให้เราเช็ควัดไข้นะเช้าวัดไข้ด้วยเช็คออกซิเจนด้วยเราก็จะเช็ควัดไข้ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของของวอร์ดชั้นนั้นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วแล้วหลังจากนั้นก็หมอก็เขาก็จะส่งคนมาเอ็กซเรย์ปอด
ค่ะ
แต่แต่จากที่ที่กินกินกินเมอริสนะคะก็คือว่า
อืม
เอ่อตัวเองจากที่ไอนะไอแบบไอไอโขกโขกนอนแบบนอนไม่ค่อยหลับแต่ทานเมอริสหลับอะ แล้วก็ไอแบบเริ่มเริ่มแบบเริ่มไม่ไอเริ่ม เริ่มหายใจได้ได้ลึกขึ้นนะคะก็รู้ว่าเออรู้สึกว่าตัวเองตัวเองเริ่มมีมีออกซิเจนในเลือด เพราะรู้เพราะเพราะรู้อยู่แล้วว่าน้ำเมอริสเนี่ยมันเข้าไปช่วยให้ออกซิเจนในเลือดนะคะเข้าไป clean สิ่งไม่ดีในร่างกาย อันนั้นก็คือว่าเราก็ก็
ว่ากี่วันละคะดีขึ้นแล้วกินไปได้กี่วัน
ก็ดี ดีดีขึ้นทาน ทานไปห้าวันค่ะ
ค่ะ
ทานห้าวันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วหลังจากนั้นเอ่อหลังจากนั้น
ค่ะ
ก็ วันที่เจ็ดออกโรงพยาบาลเลย
อ่ะ โอ้โห
หมอหมอหมอมาเช็คก็คือว่ามาตรวจเลือด
โอ้โห สุดยอดมาก
เอาเลือดเอาเลือดไปเช็คโควิดนะคะเอาเลือดไปเช็คโควิดไปไปไปเช็คใหม่เช็คปอดปอดก็โอเคหมอก็บอกอ่าโอเคปอดเชื้อไม่ลงปอดโอเคปอดปอดได้เชื้อตาย
ค่ะ อืม
แบบแพร่เชื้อไม่ได้กลับได้บอกอ้าวหมอไม่ไม่ต้องอยู่ครบสิบสี่วันเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกว่าก็ก็กลับไปกักตัวที่บ้านต่อให้ให้แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยกลับได้เราก็โอ้ยเราก็ดีใจ
อืม อืม
คือเรารู้เรารู้โดยโดยเซนส์นะคะพอน้ำเมอร์ลินจะทำให้เราทำให้เราแบบ ฟื้นตัวเร็วขึ้นคุณชาญมันแบบมันฟื้นตัว้
อืม โอ
เราก็แบบว่า
อยากฝากอยากฝากบอกท่านที่ฟังอยู่ไหมคะว่าเมอริสดียังไงอยากฝากบอกอะไรไหมคะ
อยากฝากบอกค่ะฝากบอกทุกท่านที่ฟังสมาชิกเมอริสที่อยู่ตอนนี้นะคะว่า เอ่อดิฉันนี่ถือว่า ยังไงเดี๋ยวถือว่าเออได้ได้ได้แบบดีดีมากที่ได้น้ำเมอริสมาช่วยนะคะไม่รู้มันไม่งั้นก็คงต้องนอนอยู่สิบสี่วันกินยากินยาพาวิลาเวียคือจะบอกว่าหลังจากที่กินน้ำไปสามวันเนี่ยดิฉันไม่กินยาพาวิลาเวียเลยนะ
อืม
หยุดไม่
ว้าว
บอกให้มาเนี่ยวันละแปดไม่ก็คือเก็บตอนนี้อย่าเอากลับมาบ้านเลยค่ะอย่าไปบอกใครนะคะเพราะว่าเราแบบเราเราเราแบบ
อืม โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เราไม่เชื่อในพาวิเท่าไหร่ไงเพราะมันทำให้ตับกับไตเราพังนึกออกไหมคะ
อืม
เพราะเพราะว่าเพราะนั้นก็เลยก็ไม่ทานอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราทานน้ำแล้วเฮ้ยมันมันดีอ่ะ เพราะว่า
ค่ะ
เออเมอริสเนี่ยเมอริสน้ำมันเป็นเป็นเป็น เอ่อมันเป็นน้ำ alkaline ที่มีค่า pH เก้าจุดห้า ใช่ไหมคะเพราะร่างกายร่างกายเราเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยค่า
ค่ะ
pH ความเป็นด่างที่ เจ็ดจุดสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกินน้ำที่มันมีค่า pH มากกว่า เจ็ดจุดสี่ นั่นคือเมอริสเพราะในท้องตลาดเนี่ยถ้าเผื่อสมาชิกท่านไปเดินดูในเซเว่นไปแม้กระทั่งอีเวียงหรือว่าพวกเนี้ยแค่อีเวียงแค่
ค่ะ อืม
หกจุดห้า เองยังไม่เท่ากับเราที่มี
อืม
เจ็ดจุดสี่ เลย เพราะฉะนั้นน้ำน้ำ
โอเคเลยโห
น้ำปกติทั่วไปที่เราทานเนี่ยมันช่วยแค่ช่วยย่อยนะคะไม่ช่วยอะไรเลย
อืม
บอกได้เลยว่าไม่ช่วยอะไรเลยเมอริสช่วย
สุดยอดอืม
ช่วยช่วยในเรื่องแบบเมอริสน้ำด่างเนี่ยน้ำค่า pH เนี่ยช่วยในเรื่องที่แบบว่าสร้างเม็ดเลือดด้วยแล้วก็ล้างสารพิษหรือว่าช่วยให้ออกซิเจนในเลือดด้วย อันนี้
โอ้โห
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
ยอดค่ะ
แล้วก็แล้วก็อย่างที่คุณที่บอกคุณจันว่าถ้าไม่ตายจะสั่งน้าทานก็เนี่ยค่ะกำลังจะสั่งกับพี่พิสมัย
โห โอ้ย
เรากลับออกมาทาน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณโอ
นะคะ ขอบคุณเมอริสมากนะคะที่ที่ช่วยให้หายจากโควิดเร็วขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าเมอริสแบบว่าเมอริสแบบมันฆ่าเชื้อโควิดหรือทำให้แบบอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าก็มีการรักษาของหมอแต่ความความที่เป็นที่เป็นเลือดเราเนี่ยต้องการออกซิเจนแล้วเมอริสให้ได้นะ
ขอบคุณมากๆเลย โอ้ ค่ะ อืม
นึกออกไหมคะ
อืมค่ะ
อันอันนี้อันนี้ต่างหากค่ะที่บอกว่าเราเราได้จากเมอริสเราเราเพราะว่า
สุดยอดเลย ว้าว
หลังจากที่ทานเมอริสเนี่ยเคยแบบใส่ ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ก็คือถอดเลย เพราะเราเพราะเรากินเมอริสแล้ว
อืม
อ่า
อืม
เพราะเพราะว่าการหายใจออกซิเจนอ่ะมันคงไม่ดีเท่ากับกินน้ำที่มันเข้าไปให้ออกซิเจนดีกว่าดีกว่ามากกว่าค่ะ
โอเค อืม
อันนี้อันนี้ก็อยากจะบอกสมาชิก
ขอ
โอเคเลยค่ะ
ทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ว่าว่า
ขอบคุณ
ว่าอยากที่จะบอกว่า เอ่อเป็นโควิดอยู่แค่
ค่ะ
อืม เก้าวันเก้าวัน
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาล ขอบคุณนะคะ
ขอ
ขอบ
ขอบคุณทุกท่าน
ขอ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอ
คุณโอมากเลยค่ะ
ค่ะ